Hard Boy ตะลุยแม่สอดเดือดชิบหายจะดูได้เลยเว้ย โอ้ยโอ้ยดูแชมป์ของเราโอ้โหโดนโดนโอ้ยแล้วนี่ผมโอ้ย
รถเข้าเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหจัด โหจัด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  นี่แค่ title นะเพลงมันจะแซมบ้าลาตินไปถึงไหนวะไอ้เหี้ย เอาละฮะตอนนี้ก็ถึงตากแล้วเรามุ่งตรงไปที่แม่สอด
ตอนนี้ถึงแม่สอดแล้ว แวะมาหาพวกหน่อยเป็นไง
มาหาเจ้าถิ่น
แม่งไกลชิบหายเลยไอ้เหี้ย กี่
แค่เอื้อม
กี่ชั่วโมงอะ
เก้า
แก้วแปดเก้าชั่วโมงแวะกินคงกินข้าว
แค่เอื้อม
กี่โลวะจากอุดรห้าร้อยหกร้อยโล
ประมาณนั้นแหละแต่มันเขาอะ
เออเขาซับซ้อน
แต่ว่าทางเขามันก็เป็นทางของ hard boy อยู่แล้วไม่มีที่อะไรหรอก
อืมถ้ามาแม่สอด
ต้องมากินโรตี
ต้องมาเด้โรตีคุยหน่อยดิ เป็นไง
หอนาฬิกาหอนาฬิกา
อันนี้โรตีเซเว่นหอนาฬิกานะ
ผมส่วนโรตีกันหลวง
เน่ของจริงดูดิปุ๊บปั๊บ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 แหมเป็นไง มาแม่สอดต้องมานะเว้ยขาดไม่ได้แวะมาได้ วันนี้จะรอดไหม
สบายครับ
สบายแค่ไหน
โอ้ย ชิว
มันขนมมานะ
ขนมมาแหละ
จำหน้าตอนนี้เขาไว้นะครับ
แล้วไปดูอีกทีตอนในป่า
เนี่ยและแล้วก็มาถึงจุดนัดรวมพลชาวแม่สอดยามเย็น enduro โอ้โห มาถึงก็ทำการ warm กันเลยครับโอ้โหนี่ครับพี่ไอายตัวตึงแดนอีสาน บอกเลยเดอะไอตัวตึง warm กันครับทั้งเดอะไอทั้งนนล้างผานครับผม ไม่ว่าใครก็ต้อง warm มีของก็ต้องโชว์หน่อยนี่ไอมันคนชั่วเดอะโพส เดอะโพสหรือคุณโพส
ยอมกันไม่ได้
ยอมมันไม่ได้แล้วฮะโอ้โหดูลีลาน้องนนท์ล้างผ่านปะโถปะถัง นี่เจอเดอะไอตัวตึงแดนอีสานเข้าไปโอ้โห บอกเลยฮะว่าแต่ว่าไปเริ่มต้นของวันครับบอกเลยไม่มีน้ำเป็นเนื้อเน้นๆหินล้วนๆเลยจ้าหินลอยเลยจ้า ใครอ่อนหินนะครับบอกเลยว่ามีเจ็บนะฮะเราต้องใช้คันเร่งต๊อกๆไปดูดูไอมันคนชั่วนี่ นี่ ตัดภาพมาอีกแล้วมาหากับเจ้าหมู วันนี้อ้วกแล้วยังจ้า <laughs> พี่หมูอ้วกแล้วยังเออดูดูเทคเลยดูฮะ แม่สอดไม่ธรรมดานะบอกเลย เป็นทาง hard กึ่งกึ่ง hard แล้วก็มีทางดัน ถามว่าดันจบไหม ดันไม่จบฮะดันขึ้นไม่ได้นี่ฮะ พี บี ของผม แย่งชิงกันฮะผมไม่เข้าใจเหมือนกันขับเล่นที่แม่สอดก่อนไปตากแม่งขับยังกับขับแข่ง จริงจังที่สุดเดือดที่สุดใครแซงไม่ได้ยอมไม่ได้ต้องเอาคืนฮันเดย์โอ้โห เนี่ยเดือดพดมาแล้วฮะ ยอมไม่ได้ฮะใครติดก็ติดไป แต่ hard boy อย่างเราไม่ติดอยู่แล้ว โดเลยฮะ เออฝากบอกเลยนะครับถ้าใครอยากไปแม่สอดทักไปเลยนะครับ ยามเย็น enduro โอ้โหเส้นทางเขาใช้ได้ไม่ธรรมดาดันเนินนี่ก็ดันเนินแบบสุดจัดประหลาดบอกดันยาวๆถ้าดันไม่ธรรมดาก็เป็นอีกลายที่ ล้างผลาญเปิดใหม่นะครับ เดือด แล้วก็ถ้าใครไม่ไหวมันก็มีทางเลี่ยงให้ไปด้วยนะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างครบรถ ไม่เก่งไม่ตึงไปได้ไหมไปได้มีทางเรียบคู่ขนานกันเลยแต่ก็จะโดนล้อหน่อยนะ เนี่ยฮะถ้าไม่เลี่ยงก็จะเป็น หิน ยาวๆไป ยาวไปเลยหินเนี่ยโอ้ยล้ม
ลูกพี่ผม ลูกพี่ผม
<laughs>
ผมให้ลูกพี่บิน
จริงๆแกจะไม่ล้มนะครับพอดีผมให้ลูกพี่ผมโชว์บินต่อหน้ากล้อง
ผมให้ลูกพี่บิน ผมให้ลูกพี่บิน
แล้วก็คันเร่งหมดซะก่อนไอ้ตรงนี้ยากนะ เราจะต้องข้ามแม่น้ำไปปุ๊บแล้วก็ขึ้นตรงนี้ ยากตรงไหนอะเหรอความซวยของคนข้างหลังไงคือน้ำแล้วก็โคลนแล้วแม่งลื่นนี่ทิ้งบอมไปเลย นี่น่าจะเป็น พี่เจ้าถิ่นหรือเปล่านี่ นั่นใครครับนั่นใครพี่บอยหนองพอกโอ้ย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  เดี๋ยวเจ็บเข่านะพี่ยิ่งเป็นเกาอยู่อะ และนี่ครับตัวตึงเลดี้ น้องพาร์ทนี่ไม่ธรรมดามากับคุณปู่ โคตรแข็งเลยเป็น lady ที่แข็งคนหนึ่งที่ชอบสาย hard นะครับใจเขาทำด้วยอะไร แข็งแกร่งจริงอ่ะนี่ฮะตัวตึงเรานนล้างผลาญ อันนี้คือที่เห็นเนี่ยคือเขาซ้อม test ยางนะเขาขึ้นไปได้แล้วก็ลงมาใหม่ แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ยฮะ test ซ้อมหลายรูปแบบเนี่ย ที่ให้ข่มเบาะอย่างเงี้ยฮะเพื่อให้น้ำหนักลงล้อหลังเพื่อให้ยางเนี่ย มันมีน้ำหนักเราไปเกาะกันแล้วเราก็ test คันเร่ง เนี่ยฮะเราต้อง pivot นะครับแต่ว่ามันลื่น ก็ต้องเอาน้ำหนักลงล้อหลังโดยเอาเข่ากด ไม่ธรรมดาจริงๆเลยเนี่ย สุดจัด นี่ฮะถึงเจ้าหมูแล้วเอออะไรอะไร พูดเยอะคนเนี้ยสี่สองศูนย์เนี่ย เจ้าถิ่นก็โอ้โหสนุกเลยเจ้าถิ่นเก่งมากเลยนะ แข็งมาก อันนี้ลายขวาครับที่ที่คนเขาไม่ไปกันมีอยู่สองคนเท่านั้นแหละที่ไปมีน้องนนท์ล้างผาน แล้วก็มีพี่ พี่บอมเออ แล้วก็มีทีมงานอุบลรองรับรอง ไฟเกือบไหม้ฮะนี่น่าจะเป็นพี่บอม มาในสองสามศูนย์เอ้ย smooth in the boot ปาจริงเลย ล้มยังไงไม่ให้มีเสียงนี่ นี่ ก็คนมันเก่งอะครับน้องนี่ฝั่งนี้ยังไงโอ้ยเดืออ้ายทีมงานอุบล นี่ โนหนึ่งอีสานของแท้ และอันนี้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 ก็จะทีมงาน อุบลนี่ฮะตัวตึงอุบล ทางดีๆ ทางง่ายไม่ไปต้องไปลายยากนี่ เห็นสองสามศูนย์พี่บอมทำได้กูก็ทำได้วะเฮียสองสามศูนย์เหมือนกันเอาเทคที่สองเอาเลยเอาเลยโอ้ยรถหลุดยังไงยังไงตีละกันโอ้โหควันออกไฟท่วมเครื่องเลยไม่ไล่ไอ้สัตว์บอกเลยฮะแฮนด์หัก ดอกที่หนึ่งคือแฮนด์หัก แล้วก็แทง แตก นี่เงียบน้องเงียบอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะเงียบเงียบเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเงียบเงียบอย่ามาปั่น พวกเนี้ยชอบปั่นเนี่ยปั่นแล้วก็ขับไม่ได้ ตั้งสติให้มั่นครับเทคอุ้ยลื่นลื่นลื่นแล้วอยู่ที่ยางจับเอ้ายางปิ้นซะงั้นแม่งเอ
ไม่จับไม่จับ้
ย
เรา
โอ้เสียศูนย์เลย
เราจะจับเขาไม่ได้ จับแดงแดง
ไม่ต้องจับกูไอ้เหี้ย เนี่ยดมออกแล้วดมออก เออผมบอกเลยนะข้อดีของออกซิเจนเนี่ยคือตอนเหนื่อยจะจัดหายใจไม่ทันนะเว้ยใช้ออกซิเจนเนี่ย แม่งเห็นผลดีขึ้นทันตาวาร์ปเลย นี่แล้วก็มาถึงเนินอีกเนินหนึ่งกลางป่าฮะเป็นเนินดินแดงผมตั้งชื่อ นนล้าวหานไม่ธรรมดา ขึ้นเป็นสิบยี่สิบรอบแม่งไม่เหนื่อยแบบเขาซ้อมอะลายนี้แล้วไปอีกลายหนึ่งเปิดลายใหม่ลายนึงคือต้องการลายที่ยากไว้เรื่อย เสพความยากเสพ นี่
ทำไมมันยากจังวะ
นี่ตัวหมูเห็นไหมฮะกระจอกบอกเจ๋งฉีกเสื้อเลยไปขึ้นเป็นยี่สิบ
เฮ้ย
take ขึ้นไม่ได้กูขึ้น take เดียวขึ้นได้ไอ้สัตว์ กระจอกบอกเจ๋ง นะโหลดไฟล์วิวแล้วยังไง <coughs> จะขึ้นได้ไหมล่ะดูฮะโอ้โห จริงๆมันต้องล็อกคันเร่งนะครับแล้วก็ใช้ขาเดาเจอหินตัดเอ้ยเป็นไงล่ะจ๊ะ อันนี้อีกเนินน่าจะเรียกว่าเนินบั้งไฟแห่งแม่สอด เอาเรื่องนะมันมีหินลอย คือในช่วงกลางเห็นไหมไอ้ที่ล้นล้มอะครับมันมีหินลอยอะถ้าคุณ balance ไม่ดีคุณอยู่ไม่ได้นี่น่าจะเป็นพี่เอฟฮะปาดปาดปาดพี่เอฟล้างผ่านปาดชันนะจ๊ะอย่าว่าไม่ชัน แล้วก็ขึ้นสำเร็จความใคร่ได้แค่
เอาพอดีพอดีนะอย่าไปเกินหน้าเกินตาแทนนะ
ไม่กี่คนมั้ง นี่เจ้าตัวพัดเนี่ย อือขึ้นเป็นยี่สิบรอบ มีการบอกให้ฟังคันเร่งน้องนะดู เลดี้พัดมากับคุณปู่ อาร์ เอ็กซ์ หรือเปล่าน่าจะใช่ เทคไปแล้วเนินที่หนึ่ง และเนินต่อไปนะฮะบอกเลยว่ามีหินลอยค่อนข้างยากโอ้เริ่มเสียหลักแล้ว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 โอ้ยัง balance ต่อขาหลุดแล้วขาหลุดแล้ว balance ได้ไหม balance ได้ไหมโอ้ยเสียฮะ
กูถ่ายแล้วกูถ่ายแล้ว
เจ็บนะฮะถ้าพลิกรถเป็นอันนี้เป็นเนินที่เขาไม่เล่นกัน
เฮ้ย
คนที่พาเล่นก็จะมีครับ
แม่ง
ซี โอ พี่ติ๊กล้างผาน พี่บอม แล้วก็น้องนนท์โอ้ยดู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 เชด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 อันนี้ถ่ายจากมุมไกลนะมุกมึงไอสัตว์แม่งของจริงแม่งโคตรโคตรโคตรชันเลย <coughs> นี่ฮะ วันนี้เอาเบต้ามาลองฮะ มาโหลดไฟล์วิวไปแล้วดูพี่ติ๊กตัวตึงตอนเช้าไม่ตื่น พี่ติ๊กไปแล้วไปเลย ฉันอยากเห็นคนไทยบินได้โอ้ย โอ้ผมบอกเลยว่าของจริงนี่มันไม่เหมือนในรูปนะ โหดจริง ดูน้องนนท์ปามปามปาม อินโดสไตล์มาเลสไตล์โอ้โหตีลังกาเป็นโดนัทเลยโอ้โหโคตรชันนะชันแล้วเป็นบันไดคัดหินด้วยนะดู
แม่งดูความชันแม่งชันบ้าบอยเฮียดู
อีกเทคหนึ่งฮะไม่ปั๊บปั๊บปั๊บเออปั๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยพลิกรถ เนี่ยเป็นช็อตที่สวยมากอินโดสไตล์ แบบชันแบบตัดน่ะ ยากจริง ขึ้นได้ก็ไม่ธรรมดาฮะ
โถชีวิต enduro แพะภูเขา
นี่
แก๊งซาง
นี่
hard boy
แก๊งซาง
โถชีวิต ไม่รู้จะลงท่าไหนแล้ว
แทน เสียแก๊งว่ะไอ้เหี้ย
นี่ผมก็ได้ทดลองไปนะครับเทคหนึ่งแล้วก็โอ้มันมันชันมากมันยากมากแล้วถ้าพลาดเนี่ยเห็นร่องไหมร่องนี้ลึกกว่าตัวคนนะครับอย่างน้อยสามเมตรร่องเนี่ยซ้ายขวา แล้วก็ถึงตาเจ้าหมูได้ทดลองบ้างนี่น่าจะเป็นเทคที่สองของเขานะ เขาจะทำได้ไหม ไม่รู้ฮะ โหลดไฟวิวแล้วอัดแม่งไปเลยกัดฟันยางปิดตานี่ฮะว่าจะลงร่องซ้ายร่องขวาไหมลงร่องไหมลงร่องไหม มันชันไม่พอนะมันจะมีช็อตที่ทำให้รถลอยอยู่บนฟ้าถ้าเผลอยกคันเร่งนะฮะ จบทันที ต้องเล่นคลัตช์เนี่ยแล้วก็มาโชว์ฮะมาโชว์กันหน่อย เนี่ยลีลาแชมป์โอ้โห double beat ได้สวยมากอันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกระปอมเหรอ
จบละกับแม่สอดภาพรวมวันนี้ก็ จอแตกตัวค้ำแฮนด์ แตก ดูวันนี้แตกอีก นะ
ก็เรียกว่าค่าสึกหรอพี่
แต่รู้สึกว่าศึกทุกครั้งที่ผมเจอคุณนะ
ธรรมดาฮะ
ทุกครั้งที่ผมเจอคุณนี่แบบ
เราเรามันเขาเรียกว่าตีบวกมันจะแข็งแกร่ง
อ๋อตีบวก
ตีบวกรถกูพังยับ
เมื่อไหร่มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นไร
เออ
ตลอดเย็ดแม่ง
ตีบวกเยอะเลยช่วงนี้
มันสภาพสิครับ
เออโอ้โห
อืม
ไปนอนมาไหน
สรุปเป็นไงวันนี้
เส้นทางก็ประทับใจ บอกว่าไปขิงเขามาเปิดมาปุ๊บเจอปั๊บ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 เลยรถพังเลยกูแฮนด์เอาอีกแล้วตัวค้ำ
ไปสอดใช้ได้
ประกับอีกแม่สอดใช้ได้
วันนี้เป็นไง
เนี่ย
นี่
ตูดขาด
มีตรงไหนไม่เลอะบ้าง
นู่นไปถามคนนู้นนู่น
ฝนก็ไม่ตกนะ
ดันสามสิบรอบมันนะ
พี่พี่แบงค์วันนี้ขี่เยอะกว่าเพื่อนแล้วนะ
รอดูไฮไลท์
โอ้ยคุ้มอ่ะ
เอาจนแบบมาไกลแต่ว่าคุ้มนะผมผมขี่ประมาณสัก
คนเนี้ยโคตรคุ้มอ่ะพี่แบงค์แม่งดันอยู่อย่างนั้นแหละ
กี่รอบพี่ไอ้เลดบูเขาอะ
เรดบูใช่ไหม น่าจะ
ยี่สิบอะ
เราขึ้นได้ประมาณสามสี่รอบมั้ง แล้วก็
อ่า
ที่ว่าไม่ผ่านก็ ไอสัตว์ไอสัตว์สิบเทค
<laughs>
ยางรั่วครับ ยางมันแตก
เออ
เราไม่เคยมีความรู้เรื่องยางเลยไง
แต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ
ใช้ใช้ได้แต่ว่ามันปิ้น
เออพี่
มันทรงตัวไม่ได้
นี่วันนี้มีพี่บอม พี่บอมตามมาพี่ พี่บอมนี่แบบเทพบอมของแท้พารถเขาเครื่องแตกไปทีนึงอะไม่ได้ไปขึ้นให้เขาดูเลย
เอาไหนรถที่ว่าพังอ่ะ
เออไปเลย อ่ะโอเคอันนี้
อยู่หน้าโรงแรม
พี่เจ้าถิ่นครับ ขอบคุณมากครับพี่วันนี้
ครับ
ทีมงานทางเอาเรื่องพี่ มารอบหน้าสงสัยเนินนี่จะโหดกว่านี้อีกเนาะ
เดี๋ยวหาทางมาให้อีกครับ
เอาไปไหนพวกนี้ยังไงนะ
พรุ่งนี้ก็ไปแข่งที่ตากไง
พรุ่งนี้ลุยที่ตากแล้วก็
เออ ใช่ แล้วก็วันจันทร์ก็ต่อที่
สอยมาอะไร
สมัยเต็มรูทแต่เหนื่อยนะวันนี้แม่งโหดทางแม่งเอาเรื่อง
แล้วพรุ่ง พรุ่งนี้พรุ่งนี้งานแข่งชิวๆเนาะ
เออ ไม่ได้หวังผลขับเล่น
เออ
เอามิตรภาพ
โอเค
แต่วันเนี้ยแม่งขับจริงจังเหมือนแข่งอะ
อืม
ชิงดีชิงเด่นไอสัตว์
ก็มีเนินมีที่อะไรให้เล่นเยอะ
เออ ใครอยากเจอแม่สอดทักหาได้
เจอแก๊งแก๊งอะไรนะยามเย็นเอนดูโร เอาเรื่อง นี่ไง ยามเย็นเอนดูโร ทางเอาเรื่องครับพี่
มันไหม
มันครับมัน
สนุกสนุกครับ
สนุกครับมีครบรถพี่มีเนินมีหินมีเหี้ยทุกอย่างมีไปทั่วอ่ะ โอเคใช้ได้อ่ะหาแม่สอดเนาะ
เออ ของแท้
เออใครอยากใครอยากเจอ
ติดต่อพี่เขาเลย
ติดต่อ ติดต่อพี่เขาเลยใครอยากเจอยามเย็นเอนดูโรครับ
ช่างต้นแม่สอดครับ
ทางต้นแม่สอดครับ
เออช่างต้นแม่สอด
ทางต้นแม่สอด
เอ้ยฝากก่อน ถ้าไม่แจ๋วจริงอ่ะอย่าไปทักหาเขา
เออ
เดี๋ยวเละเป็นโจ๊กไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวรู้เรื่องไอ้สัตว์ของแท้
เออของแท้
นะ
ที่ HARD BOY มา
ขอขอแบบอัลบั้มเต็ม ชี้ให้ดูด้วยนี่เนินนี้ ว่าเนินพิฆาตนะ
เนินนี้ขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย
<laughs>